สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เราจะมาทำตามคำขอนะครับของเพื่อนสมาชิก ว่าให้ช่วยสอนทำรูป Mandala นะครับ ครับ Mandala นี่ครับ ก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นยันฝรั่งครับ ก็ใช้ในการแบบ ฝึกสมาธินะครับ วาดรูปออกจากศูนย์กลางแล้วก็กระจายตัวออกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะครับ แต่ว่าตัว CorelDRAW เนี่ยมันจะทำให้เราวาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้วยการใช้ center แล้วก็ปรับ center มาที่ตรงกลางแล้วหมุนนะครับ โดยการหมุนนี่ก็จะมีการ ล็อกด้วย Shift ด้วย มันจะทำให้องศาของเขาพอดีกันเลยนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะดัดแปลงมาจาก ตัวที่เป็นวาดธรรมจักรลักษณะเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เราก็ลองค้นหาในช่องของ Thailand CorelDRAW User นะครับ ก็กดธรรมจักรนะครับ มันก็จะมีวาดลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีการวาดที่ เลื่อน Copy จุดหมุนไว้ที่ตรงย้ายจุดหมุนไว้ที่ตรงกลางแล้วก็ Copy Duplicate นะครับ ไปไปรอบๆนะเขาก็จะได้เป็นเหมือนลักษณะเป็นวงกลมที่มีหลาย สลับซับซ้อนได้นะครับ อันนี้เราก็ลองมาทำกันดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการ จากการวาดรูป วงกลมขึ้นมาหนึ่งวงก่อนนะครับ ขณะวาดนี้ให้เรากด กด Control ค้างไว้นะครับ เขาจะรักษารูปทรงให้เขา ใหญ่ด้วย ไอ้ตัวสูงกับ ทุกคือด้านด้านบนด้านล่างเท่ากันนั่นเองก็เป็นเหมือนกับกลมดิกเลยนะครับอ่าทีนี้ผมจะ ใส่เป็นสีม่วงนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มจากการวาดนะเราอาจจะวาดรูป เป็น ใช้ตัว วงกลมเนี่ย นะครับ Copy ขึ้นมาแล้วก็เอานำมาซ้อนกัน แล้วก็ทำการ intersect นะครับ เราก็จะได้เป็น รูปเหมือนลักษณะใบไม้นะครับ ใบไม้แล้วเราก็เอามาต่อเข้ากับที่ตัว ของที่เราต้องการนะครับ ผมจะทำตัวเล็กๆก่อน เราก็ ให้ดีก็จับ center ซะก่อนครับ อะไร distributed align center นะครับ แล้วก็จับเขาลงมาแตะกับตัว วงกลมนะครับ แล้วก็ second click ย้ายจุดหมุนมาที่ศูนย์กลางของวงกลมนะครับ แล้วก็หมุนขณะหมุนนี้ให้เรากด Control ค้างไว้ก็จะเป็นแก๊กๆนะครับ อืมจะเป็นแก๊กๆนี้ เนี่ยเราก็คลิกขวาบวก ตามด้วย Control D เลยนะครับ เห็นไหมครับง่ายมากเลย ทีนี้เราก็จะมาวาดวาดรูปทรง ที่รูปทรงอื่นนะครับจะคือจะได้จากศูนย์กลางนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับเป็นการเหมือนกับเป็นการฝึกสมาธิเป็นในตัว อันนี้เราเราแยกแยกออกแยกเส้นออกจากกันนะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะเป็นเส้นลักษณะอย่างนี้ ผมก็จะดัดเส้นให้ ให้มันโค้ง คือ ช่วงนี้เป็นช่วงอิสระแล้ว เราจะวาดรูปอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราที่เราจะจินตนาการขึ้นมานะครับ ก็คือหลักก็คือพยายามให้เขาอะ แนบไปกับตัวของ ตัวเดิมนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการ หมุนนะครับนี่ผมได้ตัวนี้มาแล้วครับ ผมก็จะวาดเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็อาจจะวาดวงกลม วาดวงกลมขึ้นมา แล้วเราต้องการให้วงกลมเนี่ยไปเดี๋ยวต้องดัดดัดตรงนี้ให้ตรงนิดนึง อืมแล้วเราก็เดี๋ยวผมผม copy ขนาดเส้นกับสีของเส้นเข้า เข้าไปแตะที่วงกลมนะครับ เดี๋ยวปิด snap ก่อนพอ snap ไว้มันจะทำให้เรา มันจะดูด ดูดติดอยู่เรื่อยนะครับ อืมผมให้ทำ ผมก็ลากนะครับใช้เมาส์คลิกขวาลาก แล้วไปเล็งนะครับที่ตัววงกลมปล่อยแล้วก็ copy เอาลายเหียนะครับมันก็จะกลายเป็น เป็นตัวอย่างนี้ของมันนะครับทีนี้เราวาด วาดเสริมขึ้นไปเลยนะครับ เรา copy ขึ้นมาอีกเราก็วาด ต่อจากตรงนี้ผมจะผมจะลักษณะผมจะต่อจากตรงนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะได้ทั้งหมดผมวาดขึ้นมาสามตัวนะครับ หนึ่งสองสามเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้ดูอ่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วกลับเป็นสีชมพูเหมือนเดิม เอาสีหาไม่เจอ อย่างนี้นะครับแล้วก็ กรุ๊ปเอาไว้ก่อนอันดับแรกคือเราต้องกรุ๊ปไปก่อนเพื่อจะให้เขาเป็นเซตเดียวกันนะครับจากนั้นเราย้าย second click ย้ายจุดหมุนมาไว้ที่ center ของ ตัววงกลมเราต้องเปิด snap ด้วยนะครับ มันถึงจะมีการ snap กับ center นะครับ ลองเลื่อนไปปุ๊บมันจะล็อกเข้าไปที่ center แล้วเราก็กด control ค้างไว้นะครับหมุน หมุนนะครับ แต่เดี๋ยวตรงนี้มัน มันชนนิดนึงเดี๋ยวผมจะดัดดัดเพิ่มนิดนึงเพราะว่าวงกลมผมไปชนกับตัวเส้นนะครับ จริงๆชนก็ได้นะครับอย่างนี้ครับผมลองทำให้ดูก่อนครับ อ่าเราก็ได้แล้วครับแต่ผมไม่เอาแล้วผมไม่อยากให้เขาชนนะครับ ถอยหลัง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 อ่าแล้วก็ มาแต่งที่ตัวนี้ใหม่นะครับ หรือไม่อยากให้เขาเส้นมันทับกันนะครับ เรายกขึ้นมาแล้วก็ หมุนนิดนึงหรือว่าจะ เพิ่มเพิ่มจุดเข้าไปแล้วก็ ตัดโค้งนิดนึง อืมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลบเซตนี้ทิ้งไป เริ่มเริ่มจากเซตนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอดัดอีกนิดนึง ครับแล้วก็จับสามเซตนี้ไว้นะครับ แล้วก็กุ๊ก นะครับ second click ใช้จุดหมุนไว้ตรงกลาง แล้วก็หมุนกด control ค้างไว้แล้วหมุน ตาม control D เห็นไหมครับเราก็จะได้สี ได้ที่มันแบบว่าเส้นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะผมทำเส้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆวาดอย่างนี้นะครับแล้วก็ อาจจะวาดเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ มาวาดเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับโดยการจะอาจจะใช้รูปทรงรูปทรงเดิมนะครับ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ เลื่อนเข้าหากัน แล้วก็ เชื่อม นะครับได้เหมือนกับเป็นรูป หัวใจมี นะครับ นำมาไว้ตรงนี้นะครับเราผมจะทำทำเซตต่อไปเลยนะครับก็เดี๋ยวใช้ตัว ตัว วงกลมนะครับ ผมจะทำเป็นเหมือนกับลักษณะเป็นกลีบ อืม intersect นี่อย่างนี้นะครับเป็นกลีบใหญ่นิดนึง แล้วก็จะมาครอบที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมทำเส้นเล็กนิดนึง ทำไม่ใช่เส้นเล็กตัวเล็กนิดนึง แล้วก็ copy outline ไป ยิงไปที่ตัวนี้นะครับ ลากด้วยคลิกขวานะครับแล้วก็เล็งที่เส้นแล้วก็ copy outline นะครับทีนี้มันเส้นมันจะทับกันผมจะตัดนะ แล้วก็ ทำการแยกโหนดสองโหนดนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็แยกโหนดออกจากกัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีก่อนจะได้ไม่งงนะครับ อืมอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับผมจับสองจุดนี้ไว้ผมก็แยกโหนดสองอัน ออกจากกันเสร็จแล้วก็ผมก็จับไว้ แล้วก็ทำการเบรกนะครับ เบรกแล้วผมก็ นำเส้นที่ มันตัดกับช่วงนี้ผมลบทิ้งไป นะครับ ตรงนี้ก็ผมตัดช่วงนี้นะสองจุดนี้ แล้วก็เลนเบรก อืมก็ได้เส้นนี้เรียบร้อยแล้วก็ เปลี่ยนเป็นสีม่วงอ่าให้มันเหมือนกันใช่ไหมครับลักษณะมันเหมือนกับมันซ้อนอยู่ข้างหลังแต่จริงๆมันเป็นเส้นนะครับ แล้วก็คลิกเหมือนเดิมนะครับย้ายจุดหมุนมาที่ center แล้วก็ หมุนนะครับ ตามด้วย Control D เอ้ยเดี๋ยว กรุ๊ปกรุ๊ปเรียง อ่าต้องกรุ๊ปก่อนนะครับเลยลืมลืมไป เพราะว่าถ้าเราไม่กรุ๊ปนี่เวลาเราหมุนเนี่ยมันจะ แยกออกแยกออกจากกัน ตามด้วย Control D เห็นไหมครับเราได้ รูปขึ้นมาเป็นดอกดอกไม้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าทีนี้ผมจะ เอา อันกรุ๊ปก่อนเอาหัวใจออก แล้วก็นำเส้นนี้มานะครับเป็นเหมือนกับเป็นกลีบอะไร อืมเล็กนิดนึงแล้วก็มาเสียบตรงนี้นะครับ นี่ เสียบตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมหมุนให้เข้าๆนิดนึง อืมตรงนี้แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับตัด ตัดส่วนที่มันทับกัน อืม อืมอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ เพิ่มอีก อืมอย่างนี้นะครับแล้วก็ ก๊อปกับกระจก อืมอย่างนี้นะครับผม จับสามตัวไว้แล้วก็ ทำการ กรุ๊ปนะครับอ่าแล้วก็ จะหมุนนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะ ใส่เป็นซีกหน่อยดีกว่าเพราะรู้สึกว่ามันโลนๆนิดนึง เดี๋ยวอันกรุ๊ปก่อน แต่เหมือนก้านเป็นก้านของใบนะครับ อืม ลักษณะนี้นะครับ พอละแล้วก็ ก๊อป ไอ้ไม่ใช่ก๊อป กรุ๊ปกรุ๊ปไอ้ตัวนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสังเกตแล้วมันน่าจะมีอีกสัก อีกสัก กลีบหนึ่งนะครับ อืมลักษณะนี้ครับ แล้วก็ เหมือนเหมือนเดิมนะครับจับตัวนี้ไว้แล้วก็กรุ๊ป ในการคลิกย้ายจุดหมุน แล้วก็หมุน ขณะหมุนกด Ctrl นะครับตามด้วย Ctrl D อืมอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มันไปเรื่อยๆได้เลยทีนี้เราก็อาจจะทำเป็น ตัวเถาวัลย์นี้ เดี๋ยวผมเอาเอาเอาเส้นนี้มาเลยจะได้ง่าย แตกจากตรงนี้นะครับ ให้เขามาต่อตรงนี้เลย จากรอบจากนี้ผมก็ดัดเพิ่มเติมนิดนึง ก็เส้นของเราเนี่ยมันจะ ดูสวยหรือไม่สวยก็อยู่ที่ เราพยายาม ตัดตัดแต่งนะครับให้มันแบบว่า ดูแบบ ไม่ค่อยมั่วเท่าไหร่นะครับแต่ก็มั่วเลยแต่ก็ไม่ค่อยมั่วเท่าไหร่ อืมอย่างนี้ครับ อ่ะตรงนี้แล้วก็ผมก็ Second click ย้ายจุดหมุนไว้ที่ตรงกลาง แล้วก็หมุน อืมก็ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะ เดี๋ยว มันต้องไปเกาะที่ที่กีบกีบด้านนี้นะครับ อ่า มันจะพอดี เห็นไหมครับ พอดีเลย แล้วก็ ตรงนี้ผมก็จะทำ ทำเป็นรูปสัก รูปทรงอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ เอาเป็นรูปดาวดีไหม อ่าเป็นรูปดาว แล้วก็ เหมือนเดิมก็คือ Copy สีนะครับ คลิกคลิกด้วยเมาส์ขวาเล็งไปที่ตัว แล้วก็ นะครับ Copy outline here อ่า แล้วก็จะมีรูปดาว ดาวผมจะทำเป็นเหมือนกับว่า มันวิ่งออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อเล็กลง ลักษณะนี้นะครับ เหมือนเหมือนเดิมก็คือจับเซต หนึ่งสองสามกุ๊บ second click ย้ายจุดหมุนไว้ตรงกลาง แล้วก็หมุน อืมครับ เราก็ทำไล่ออกไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ออกไปเรื่อยๆ อาจจะใช้รูปทรงหรือลายเส้นที่ ที่ดูแบบว่า แปลกตานะครับ นี่ผมจะเดี๋ยวจะทำเหมือนกับเป็น กีบใหญ่เลยนะครับอันกุ๊บ กีบใหญ่มาคุมตรงนี้ทีหนึ่ง อืมใหญ่ใหญ่เกินไปก็ไม่สวยเดี๋ยว ทำเล็กๆหน่อย ก็จะไม่ให้ไม่ให้เบียดกับดาวด้วยนะครับ อ่ะมาอย่างนี้นะครับลองดูนะครับ ก็คือมันไม่ต้องเป็น สมมาตรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ อิสระ ครับแล้วก็ กรุ๊ป ใช้กันที่ย้ายจุดหมุน แล้วก็หมุน อืมนี่นะครับเห็นไหมเป็นดอกขึ้นมาไปเรื่อยเลยนะครับแล้วก็อาจจะใส่เป็นเส้นเป็น เป็นอะไรเพิ่มเพิ่มเสริมเข้าไปแล้วก็ไล่ออกไล่ศูนย์กลางออกไปเรื่อยๆเลยนะครับก็เป็นการทำขณะวาดก็ ฝึกสมาธิไปในตัวนะครับแล้วก็สร้างสรรค์งานขึ้นมาเป็น งานที่ใช้แบบว่า พิมพ์ขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็ไปติดเป็นติดหัวนอนหรืออะไรให้ดูสวยๆก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นเส้นที่ ไม่ซ้ำใครเราออกแบบด้วยตัวเองนะครับลองทำกันดูติดขัดตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ